โอ้โห สวัสดีค่ะ ลืมสวัสดี สุดยอดเลยอ่ะ ดูบวบ เลื้อยขึ้นไปบนตึก นู่นน่ะ ขึ้นไปบนหลังคาด้วยนะ โอ้โห แล้วบ้านหลังนี้ เขาปลูก เขาเป็นคนที่ชอบปลูกดูสิ มีกระถางผักอยู่ที่ขอบหน้าต่าง โอ้โห สุดยอดเลย ไปดู เดินไปดูต่อไป ว่า บ้านหลังอื่นๆ มีอะไรบ้าง หลังนี้เต็มไปด้วยดอกกุหลาบ อาหาร โอ้โห หลังนี้เสาวรส ว้าว เสาวรส แต่น่าเสียดาย น่าเสียดายที่ ลูกเขาไม่น่าจะโตทัน อากาศหนาวจะมาก่อน โอ้ย อืม หอม เพิ่งรู้ว่าดอกเสาวรสมีกลิ่นหอมหอมจริงๆ หอมหอมค่ะ โอ้โหยอืม อืม หอมจังเลยอ่ะ มีกลิ่นหอม ดอกสวยด้วย แล้วก็มีกลิ่นหอม เพิ่งรู้นะเนี่ยค่ะ เพิ่งได้ใกล้ชิดกับ <laughs> ดอกเสาวรส ดูสิ ลูกยังเล็กอยู่ โอ้โห ไว้มาดูว่าแต่ละปีเสาวรสจะเกิดมาอีกไหม ถ้าเกิดมาอีกก็แสดงว่าปลูกครั้งเดียวก็ได้เก็บกินตลอดไป โอ้โห หลังบ้านมีบวบด้วยนะ นี่ ว้าว <laughs> อันนี้เป็นหน่อไม้น้ำ เมื่อกี้เจ้าของเดินผ่านไปเขาก็ไม่ว่าอะไรค่ะ เขาเห็นถ่ายวิดีโออยู่ เขาไม่ต่อว่าอะไรเลย นี่เป็นหน่อไม้น้ำ เชื่อไหมยืนอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นหอมของดอกเสาวรส ก็เพราะว่ามันมีเสาวรสอยู่ตรงนี้ นี่ โอ้โหหอมจริงๆ มีลูกด้วย เสียดายที่ความหนาวจะมาก่อน โอ้โห เสาวรส ดู เสาวรส ว้าว โอ้โห ดกนะเนี่ย ดีนะที่เดินผ่าน เลี้ยวมาถนนนี้ โอ้โห หอม ดูสิ เสียดายจังเลย ก็มาดูกันต่อไป ถ้า ถ้าไม่ลืม จะพามาดูว่าเสาวรสจะ จะโต โตไหม ถ้าจำไม่ผิดเคยเห็นคนไทยกินยอดเสาวรส เขาบอกยอดเสาวรสกินได้ค่ะ งามจังเลย ดูสิ โอ้โห มีบอนด้วยข้างใน มีบอน แล้วก็มีพริก เสียดายเมื่อกี้ไม่รู้ว่าผู้หญิงที่เดินผ่านค่ะ เป็นอยู่บ้านหลังนี้ เขาติดป้าย for sale ด้วยนะ โอ้ย ชอบจังเลยอะ ยอดเสาวรสน่ากิน ไปดูบ้านหลังอื่นอีกสิ ถั่วแปบ ว้าว Can I take a picture? ถั่วแปบสีม่วง และถั่วแปบสีเขียว มีบวบด้วยค่ะ นั่นนะบวบ โอ้โห ว้าว บวบ ทางนั้นก็มีบวบ อือหือ อันนี้เป็นถั่วแปบ เอ๊ะไม่แน่ใจ อันนี้เป็นถั่วแปบสีขาวค่ะ ว้าว ว้าว ถั่วแปบสีขาว นี่ อันนี้เป็นถั่วแปบสีม่วง โอ้โห ครึ้ม วันนี้ครึ้ม ทุกปีอะถั่วแปบสีม่วงจะเจอแทบทุกหลัง แต่ปีนี้เนี่ยค่ะเพิ่งจะเจอที่นี่ หวานหวานนะถั่วแปบสีม่วงเนี่ย ว้าว นู่นนู่นนู่นโอ้โห เขาไม่เก็บ เสียดายจังเลยอ่ะ มันแก่แล้ว เขาไม่เก็บ ถั่วแปบเขียวเขาก็ไม่เก็บ ไม่เก็บทำไมไม่บอก จะเก็บ จะช่วยเก็บ <laughs> ช่วยเก็บในที่นี้คือ จะเก็บไปกิน โอ้ มีคนให้เม็ดมา แต่ตอนนี้ไม่ไม่ง้อแล้วหาไม่เจอก็ไม่เป็นไร ที่ตลาดจีนที่ไชน่าทาวน์ค่ะ เขามีเม็ดถั่วแปบขาย ถั่วแปบสีม่วงขายด้วย นู่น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  ฝักนี้จะแก่แล้วนะ เก็บไว้ทำพันธุ์ได้เลย อุ้ย นี่ไง เนี่ยค่ะ อ่อนๆก็มี ที่แก่แล้วก็มี เจ้าของเขาใจดี เขาโผล่หน้าออกมาเลยบอก ฉันขอถ่ายรูปได้ไหม เขาพยักหน้าแล้วเขาก็เดินกลับไป อือหือ มีถั่วด้วย มีมะเดื่อ แต่มะเดื่อยังไม่ดก โห ไปดูบ้านหลังอื่นอีกสิ มีหลังไหนที่น่าสนใจบ้าง ต้นนี้นึกว่าเป็นต้นมะเฟือง มันไม่ใช่ต้นมะเฟือง มันต้องเป็น เอ๊ะ ต้นลูกพีชหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยค่ะ มันจะต้องเป็นต้นลูกไม้ชนิดใดชนิดหนึ่ง ว้าว ชอบมากอะ เดินดูพืชผักหน้าบ้านคนเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นดอกแมกโนเลีย โอ้ย มีเสียงเพลงแล้วเหรอเนี่ย อุตส่าห์เลี่ยงเสียงเพลง ไปฝั่งนู้น ฝั่งนี้มีแต่ดอกไม้ โอ้ เดี๋ยวดูกุหลาบสีเหลืองก่อนค่ะ โอ้ กุหลาบสีเหลืองสวยด้วย นี่ ไม่ใช่สีเหลืองนะ กุหลาบสีเขียว นี่ค่ะ สวยด้วย โอ้โห ดอกนี้ก็สวย นี่กุหลาบสีเขียว <laughs> สีเหลืองออกเขียวๆ โอ้โห บ้านนี้ปลูกรักเล่เต็มเลย บ้านนี้มีแต่ดอกไม้ ไป ผลไม้ เนี่ยเนี่ยค่ะ อันเนี้ยคือลูก ลูกนั้นนะ ลูกละหุ่งป่า โอ้โห ไม่รดน้ำ นี่คือ นี่คือผักโขม เขาไม่รดน้ำเลยตาย ส่วนสีม่วงๆนั่นก็คือใบงาเกาหลี ส่วนอันเนี้ยค่ะ ละหุ่งป่าเนี่ย โอ้โห เขา มันเกิดเองแน่ๆเลยอ่ะ คงไม่ใช่เขาปลูก ถ้าปลูกเขาคงจะใส่ใจรดน้ำสิ ไม่ใส่ใจรดน้ำนะ โอ้โห ดูเคล เคล อันนั้นเป็นสีม่วงๆเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นชิโซะหรือโอบะเนี่ยค่ะ มีบัวบกด้วยนะ เนี่ย มีบัวบกด้วย อืม เขาไม่ใส่ใจอ่ะ เขาไม่ใส่ใจ ต่อไป โอ้โห หลังนี้ไม่มีคนอยู่ โถ ไม่มีคนอยู่แต่ดอกไม้เขาก็ยังทำหน้าที่เพิ่มความงดงามให้กับธรรมชาติ ไม่มีคนอยู่ค่ะบ้านหลังเนี้ย โถ นี่อะไร อ๋อโห อันนี้เป็น เป็นสะระแหน่ค่ะ ออกดอก หรืองาเกาหลี ไม่แน่ใจค่ะ ไม่แน่ใจ โอ้โห ดูสิ มีหัวหอม มีกุ้ยช่าย โอ้อันนี้เป็นถั่วแปบ ถั่วแปบสีอะไรเอ่ย เอ ไม่มีลูก มีเสาวรสด้วย น่าค่ะ เสาวรสดอกสีม่วงๆ ถั่วแปบก็สีม่วง ดอกนะ ดอกค่ะ หมายถึงดอก โอ้โห ไม่มีลูก โอ้ เห็น เห็นลูกถั่วแปบแล้ว ยังเล็กๆอยู่ ยังเล็กๆอยู่ ต่อไปไปบ้านหลังนี้ มะเดื่อบ้านหลังเนี้ยค่ะ เคยมาทำคลิป ลูกแดงๆ ลูกสุกๆเลยอ่ะ ยังตอนนี้เขาตัดกิ่งไปซะแล้ว ลูกสุกๆ ลูกแดงๆ เขาก็คงตัดกิ่งไปด้วย เก็บกินไปด้วยนี่ไงคะ นี่นี่นี่ มะเดื่อ มีไหม มีลูกสุกเหลืออยู่ไหม เขาเก็บไปแล้วค่ะ วันนั้นน่ะ ที่เดินผ่าน โอ้โห ลูกสุกเยอะแยะเลย นี่ นี่อีกหลังหนึ่งที่เขาปลูกแล้วเขา ทุกปีนะคะ เขาจะปลูกฟักแมว อุ้ยนั่นไงมะเดื่อ อุ้ยนี่ไง มะเดื่อสุก นี่ ลูกนี้ แล้วก็มีสองลูกนั้น ถ้ามองให้ดีจะเจออีกหลายลูกค่ะ โอ้โห นี่ ไม่เจอเขาถ้าเจอนะจะขอเก็บใบมะระ เขาไม่กินนะ เขาปลูกแต่เขาไม่กินใบมะระ เขาจะกินลูก เฉพาะลูกมัน พออากาศเริ่มเย็นใบถั่วเริ่มมีรา ดูยอดบวบ ดูยอดบวบแล้วก็ดอกบวบ อืม โอ้โห ดูบวบ อ่อมได้พอดีเลย พอดีอ่อมเลยเนี่ย เหมาะเลย ยังไม่แก่เกินอ่อม นี่นะ ยังไม่แก่เกินอ่อม อันนั้นถั่วฝักยาวหรือเปล่า เนี่ย โดนแสงแดดก็เลยเป็นลายๆ ผ่านบ้านนี้ไปอุ้ยมาดูบ้านนี้อีก จริงแล้วเนี่ยเก็บได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> ใบมันอ่ะ โอ้โห อุ้ย ถ้าเจอเจ้าของเขาเนี่ยขอเก็บใบจริงๆ ดูสิ อุ้ย เลื้อยขึ้นไปที่เสาสายไฟ โอ้โห โอ้ <laughs> เจ้าของเขา ว้าว เจอเจ้าของเขาพอดี โอ้โห เจอเจ้าของเขาพอดี ว้าว ไหน จะลองถามเขา Excuse me, can I pick leaf?
Yes.
Oh, thank you so much.
Take your time.
โอ้ย thank you. ว้าว เขาใจดีค่ะ บอกว่าฉันขอเก็บใบได้ไหม เขาบอกได้เลย Take your time นั่นก็คือเราจะเก็บแค่ไหนก็ได้อะโอ้โห ดีใจได้เก็บใบมะระแล้ว นี่ไงถึงได้บอกว่าเขาไม่กิน เขาปลูกแล้วเขาไม่กินค่ะ เฮ้ยหอมชื่นใจ นี่ เก็บ โอ้โห ดีใจจัง ดีใจจัง เนี่ยค่ะ ถ้าเจอเจ้าของบ้านแล้วจะ จะกล้าขอเพราะว่ารู้เลยว่าเขาไม่กิน หมายถึงใบนะคะ เขากินลูก ที่เก็บนี่คือเก็บใบ เนี่ย อันที่ อันที่เลื้อยขึ้นไปบน ที่เลื้อยที่สายไฟนะ ถ้าดึงลงมานะ โอ้โห เก็บได้เยอะเนี่ยค่ะ ที่เก็บอยู่ ว้าว เก็บอีก เก็บอีก เก็บใบ โห มัน ได้ ได้ซดน้ำขมๆแล้วโห ชื่นใจ หลังจะมาเก็บอีก เพราะว่าขอเขาแล้ว รู้แล้วว่าเขาให้ นี่ค่ะ เราไม่ได้เก็บลูก ถึงจะเก็บลูกเขาก็ไม่ว่าหรอก นี่ไง อันนี้คือลูก ลูกมันเราไม่เก็บ เพราะว่าเรากินใบ นี่ มีอีกไหม นี่ ใบแก่แล้วเนี่ยคือลูก เราไม่เก็บลูกอยู่แล้ว เราเก็บแต่ใบ นี่ค่ะ ดูลูกบวบสิ ดีใจมาก นี่ดูใบสิ นี่ค่ะ อ๋อ นี่ อยากลองเก็บใบบวบ <laughs> อยากลองเก็บใบบวบไปห่อไปห่อหมก แต่ไม่มีเวลาทำโอ้โห นี่ไงนี่ เก็บตรงนี้ด้วยหรือเปล่า ใช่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  ต้นนี้อ่ะนี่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 มันคือต้นเก๋ากี้หรือเปล่าเนี่ยค่ะได้ลองชิมชิมลูกสิ อืมมันไม่แน่นะมันอาจจะเป็นต้นเก๋ากี้แต่ว่าอันเนี้ยเคยเห็นเขาไปขายในตลาดเนี่ยเนี่ยค่ะ ซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าเก๋ากี้เก๋ากี้หรือเปล่าอันเนี้ยไม่รู้จริงๆ โอ้โห อืม ไม่รู้จริงๆว่าคือเก๋ากี้หรือเปล่าหมายถึงอันนี้นะอันเนี้ยค่ะ นี่ใบอันเนี้ยเริ่มเห็นไหมเริ่มตายแล้วกลัวเขาดึงเนี่ยดึงเถามะระทิ้งจังเลยอ่ะ อย่าเพิ่งดึงทิ้งเด้อจะมาเก็บอีก มีกลิ่นเหมือนนี่นี่อันนี้ด้วยมันจะมีกลิ่นเหมือนผักแพรว เหมือนเลยโอ้โห โอ้โห ดูนั่นดูนั่น โอ้โห ดูสิ ฟักทอง โอ้ย หลายลูกนะเนี่ย ดูนั่น นั่นนะคะ โอ้ยยังไม่ได้ไปไชน่าทาวน์เลย ที่มันมีฟักไม่ใช่ฟักทองมันเป็นน้ำเต้าฟักที่มันเป็นลูกสีเขียวเขาทำชิงช้าให้นั่งน่ะ ไม่ยังไม่ได้ไปเลยโอ้โห ฟักทอง ปลูกได้งามจริงๆแค่หลายลูกนะนั่นนะคะ เฮ้ย หลายลูกเลยโอ้โหนั่นน่ะลูกนั้นลูกใหญ่ ที่ชอบคือลูกเนี้ย เขานั่งชิงช้าอยู่สองลูก ไหนดูมะเดื่อต้นนี้สิมะเดื่อต้นนี้มีมีลูกสุกไหม มองไม่ว้ายโอ้โหดูมะเดื่อ นั่นน่ะโอ้ยลูกสุก ทำไมไม่เก็บไม่เก็บก็บอกสิจะกินนี่ มันคงหวานน่าดูเลยเนี่ยดอกกุ้ยช่ายนะนั่นค่ะที่เป็นทิวเลยนะคือกุ้ยช่าย ไว้พบกันใหม่นะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ